DR ห้าสิบเจ็ด สวัสดีครับ
ครับ
ครับผมแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับผมเบิร์ตอรรถพลสุนทรวิภาสครับ
คุณเบิร์ตนะครับ คุณเบิร์ตมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากสุพรรณครับ
มาจากสุพรรณ
อ้อหนุ่มสุพรรณ
คุณเบิร์ตรู้ไหมว่านักแข่ง Toyota Gazoo Racing Team Thailand หนึ่งท่านก็เป็นคนสุพรรณเหมือนกัน
เอ่อไม่ไม่ทราบครับ
คุณแมนณัฐพงษ์ห่อทองคำ
อ่านั่นครับ
อ๋อครับ
นะครับ คุณมีความคล้ายคลึงกับเขาในเรื่องของแววตา เตรียมตัวมามากน้อยขนาดไหนสำหรับ The Dream Racer ในวันนี้
ก็ซ้อมขับแถวบ้านมาครับ
ซ้อมขับแถวบ้าน
อืม มีไพลอนไหม
นะครับ มีมี station แบบนี้ไหม
มีไหมครับ
ไม่ไม่ครับแต่อาศัยในถนนชีวิตประจำวันแต่ว่าขับเบาๆครับ
ครับเบาๆ
อ๋อครับเบาๆโอเค
นะครับวันนี้มั่นใจขนาดไหนครับคุณเบิร์ต
ก็เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าถือว่ากำลังดี
รีโวเกียร์ธรรมดาเป็นปัญหากับคุณไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับ
นี่
เออปกติใช้เกียร์ธรรมดาอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ไม่มีปัญหาใดๆ
ใช่ครับใช้ทั้งสองเกียร์เลยครับ
ครับ
ครับผม
ขอให้โชคดีครับกับ DR ห้าสิบเจ็ด
ขอบคุณครับ
คุณเบิร์ต DR ห้าสิบแปด สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณภัทรเดช
ครับผม
คุณภัทรเดชชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อเอครับ
คุณ
เอ
ครับผม
คุณเอ
อ๋อคุณเอครับผม
คุณเอก็ดูว่าน่าจะมีประสบการณ์มาบ้างไหมครับสำหรับกีฬามอเตอร์สปอร์ต
ไม่เลยครับ
ไม่เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเข้าร่วมในครั้งนี้ล่ะครับ
ชอบครับ
ชอบ
ใช่ครับ
อืมชอบอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
ซีซั่นแรกเราทราบข่าวคราวเขาไหมฮะ
อะไรนะครับ
คุณทราบทราบข่าวคราวการจัดโปรเจกต์ของ The Dream Racer จากไหนครับ
อ่าทราบจากไอซีซั่นแรกครับซีซั่นแรกผมก็เคยอ่า
สมัคร
ได้ใช่ครับแล้วก็ได้รับคัดเลือกเข้าหกสิบแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอ่อก็คือพลาดโอกาสไปครับ
ทำไมถึงพลาด
มันในเรื่องของเวลาเรื่องงานได้ด้วยครับ
หมายถึงว่าคุณคุณเอเนี่ยได้ได้เข้ารอบ หกสิบ คัน
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้มาคัดตัวต่อเหรอครับ
อ่าใช่ครับ
โอ้โห
อ๋อ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสซึ่งคุณมาอยู่ที่นี่แล้ว
ถือว่าล้าง
ครับ
ความรู้สึกผิดพลาดจากซีซั่นหนึ่งไป
ขอให้โชคดีกับการทดสอบในวันนี้ครับคุณเอครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นไปที่รถได้เลยครับ
ขอให้โชคดีทั้งคู่ครับ
โอ้ผ่านคัดตัวซีซั่นหนึ่ง
โอ้ไม่งั้นก็เจอผมแล้วนะ
แต่ว่าติดภารกิจไม่สามารถมาคัดตัวได้
อ่า
มาซีซั่นสองคราวนี้
ขอสานฝัน
มาอยู่ที่นี่แล้วไม่พลาดแน่นอน
ไม่พลาดฮะ
นี่คุณเบิร์ตนี่หนุ่มสุพรรณนี่เฮ้ย
ถ้าอย่างนี้ เป็นคนที่ไหนก็ไม่รู้
สอสูงยาวเข่าดีนะเนี่ย
ฮะ
หน่วยก้านดีด้วยครับ
หน่วยการดูดีฮะ
แน่
เพราะจริงๆแต่ก่อนผมก็อยู่สุพรรณ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
แกอยู่ที่ไหน
สองพี่น้อง
อืมฉันรู้คนเดียว
อำเภอสองพี่น้องโอ้โห
อ๋ออำเภอเหรอ คือรถแล้วครับ
ครับผม นี่ก็จัดการเตรียมตัว
นี่นี่คนหนึ่งก็เตรียมอีกคนหนึ่งก็เล็งเห็นไหม
เห็น instructor อ่าใช่ฮะ
อ่าฝั่งฝั่ง The Dream Racer ก็เตรียมตัวกันใหญ่เลย
ในฝั่ง instructor ก็เล็งจังเลย
เล็งอยู่นั่นแหละ เล็งอยู่นั่นแหละ ก็เป็นหน้าที่ของเขาครับตอนนี้ก็หน้าที่ใครหน้าที่มัน
อ่าใช่ครับผม อย่างที่บอกไปครับ เขามา
ครับ
ทำหน้าที่เพื่อ ตัดคะแนนคุณ
เขามาเพื่อจับผิด
เขามาเพื่อจับผิดทุกอย่างฮะ
บอกเลย มาเพื่อจับผิด instructor เราเมื่อก่อนยืนอยู่อยู่ไปห้างนี่อยู่ที่เดียวฮะ
ทำไมครับ
ตู้เกม Photo Hunt นะ
<laughs> อ๋อ
จับผิดภาพ ตอนนี้มาขึ้นรถแล้วจับผิดนักแข่งต่อ
อ๋อเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะฮะ
นี่ ครับ ด้านการจับผิดโดยเฉพาะครับ
ครับผม
ไม่หรอกอะไรที่มันควรจะทำ
มันก็ต้อง
มันก็ต้องทำ
ใช่ครับ
อะไรที่ไม่ควรทำในที่นี้เนี่ย พอมีคำว่าไม่ควรทำในมอเตอร์สปอร์ตเมื่อไหร่เนี่ยมัน จะหมายถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ใช่ครับ
อันนี้ที่ควรทำอันนี้พูดก็ไม่ได้ยกตัวอย่างก็ไม่ได้อึดอัดจังเลย
มัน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 ส่งผลหลายอย่างนะพี่โอ๊ตนะ
ครับ นั่นน่ะสิ
พอพูดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นการ spoil
ครับ
กลายเป็นว่าทุกคนก็จะพยายาม
เออ
ปรับทันทีซึ่ง เราก็พูดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญที่เขาใช้ ประเมิน
ถูกต้อง
ฮะ
ก็ต้องอย่างที่บอกครับว่า instructor จะไม่ให้คำแนะนำอะไรเลยในการขับขี่จะบอกแค่เส้นทางบอกแค่ทิศทางรวมไปถึงความเร็ว
ใช่ครับ
ที่ควรจะต้องใช้ นะครับ
อืม
นี้ถ้า เดี๋ยวนะรอบแรกครึ่งเช้ามีประสบการณ์กันไปคนละคันแล้วถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวรอบบ่ายใครที่ขับอัลติสจะต้องสลับไปขับรีโว
และใครที่ขับ Revo ก็ต้องสลับมาขับที่ Altis
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบบ่ายเราแอบปล่อยของเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ปล่อยของซะหน่อยไหม
กูมันอยากแหมมันอยากพูดพูดไม่ได้
มันคันน่ะ
เออไอ้ชาตินี้เดี๋ยวยากจะพูดแต่แย่แล้ว
ฉัน พูดแต่ละอย่างนี่ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวเหลือเกิน
นี่เรา เราไปกับเบิร์ดแล้วฮะหนุ่มสุพรรณนะ
ครับผม ไปหนุ่มสุพรรณเรียบร้อยแล้วฮะ
เดี๋ยวก็จะ แหลมได้เท่าที่แหลมออกไปแล้วกัน
เอาเท่าที่มันพอจะเป็นไปได้มากที่สุดเท่านั้นพอฮะ
ครับ คุณเอครับกับรถยูเทิร์นซ้ายครับ สุดวงพอดีครับ
ก็ยังคง เป็นปัญหา ของการยูเทิร์นซ้าย
นี่คือความเคี่ยวของ instructor ครับเนี่ยแล้วก็พูดต่อไม่ได้อีกพูดได้แค่นี้
แน่นอนฮะ อ่ามันพูดต่อไม่ได้ฮะ มันได้แค่นี้จริงๆฮะ
พูดได้แค่นี้แล้วก็พูดต่อไม่ได้
ใช่ครับผม
แล้วพูดต่อเดี๋ยวคนจะจับไตได้
อ่า
เดี๋ยวเขาจะรู้ได้ว่า
มันจะรู้แกว
นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราปล่ เงียบไปตลอดครึ่งวันบ่ายเลยไหมแล้วค่อยมาพูดทีละตอนเย็น
ผมเอ๊ะ
เขาก็จะไม่จ้างเราสิ <laughs>
<laughs>
เข้าสู่รอบประเมินของทั้งคู่ครับคุณเบิร์ตกับคุณเอ
เนี่ย แล้วพี่โอ๊ต แล้วพี่โอ๊ตพูดอย่างนี้ฮะ กลายเป็นว่า ไอ้ที่จะมาบอกว่าอยากมาเป็น commentator นี่คือไม่ใช่เรื่องเกินฝันแล้วนะฮะ แม่ แล้วตอนนี้ครับ เข้าสู่รอบของการประเมินฮะ ไปกับคุณเบิร์ตฮะ แล้วมาที่ทางด้านฝั่งขวาครับ อยู่ในช่วง wet track ครับของคุณเอ คุณเบิร์ตยูเทิร์นขึ้นมาตรงนี้ฮะ อือหือ ถือว่าออกมาสวยงามครับ ในขณะที่ฝั่งของคุณเอนั้นก็ดูจะเรียบง่ายมากขึ้นครับ โอ้โห ชูดมาตรงนี้ครับ แล้วค่อยเบรกครับ อืม ถือว่าดีครับ ถือว่าทำได้ดีทั้งสองคนฮะ นี่ครับ onboard ของฝั่งของคุณเบิร์ต
คุณเบิร์ตสุพรรณ
สุพรรณนะ
ยังเหลืออีกสี่ท่าน
ครับผม
สองท่านแรก DR ห้าสิบเจ็ด คุณอัธพลคุณเบิร์ตสุพรรณ
ครับ
กับ DR ห้าสิบแปด คุณภัทรเดชคุณเอ
ฮะ
เราได้เห็นเข้ามาเกือบทั้งวันแล้ว
ครับผม
ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเหมือนกัน
แน
เพราะนั้นในการทดสอบภาคทฤษฎี
่ ครับ
ในรอบสุดท้ายนี้ขอให้ทั้งคู่โชคดีถ้าพร้อมแล้วเชิญที่รถครับ
ขอให้โชคดีครับ
คุณณัฐิการบอกว่า DR ห้าสิบแปด พี่เอสู้ๆนะนี่คอมเมนต์นี้มาทันได้ยินพ้อดีครับ
โอ น่าจะจังหวะสุดท้ายพอดีฮะ
ถ้านานกว่านี้ออกประตูกระจกไปนี่ไม่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยินแน่นอนครับบอกเลย
แยกย้ายกันไปครับโดยที่คุณเบิร์ตสุพรรณจะไปที่อัลติสครับ
และ
คุณเอนั้นจะไปที่ไฮลักซ์รีโวคุณเบิร์ตนี่บอกว่ามาจากสุพรรณครับ
คุณเอฮะ มันเป็นนุ่มสุพรรณสาธุ
ต้องมี
ต้องมี
ลงหน้าหน้าทองกันหน่อยนะ
อือหื
เป่าคาถาครับ
อ ฮะ ขอสักนิดนึง ขอสักนิดนึง
ฉันจึงเป่าคาถาคอยเธอลงไหล
ลงไลน์มาทุกช็อต
ให้ทองที่แปะหน้าฉัน
ครับ
ไม่เธอคลั่งไคล้
อือหือให้ผมลืมเนื้อนะบางที
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของการรวบรวมสมาธินะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพนมมือแล้วเรานึกถึงบทสวดนั่นคือการสร้างสมาธิแล้วครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องรีบครับ เอ๊ะ เราพูดได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้สิ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ พูดไปอาจจะทำให้ผู้เข้าแข่งขัน อีกสองท่านนี้ได้เปรียบทันทีนะพี่โอนะ
ครับ
แล้วสองคนสุดท้ายแล้วนะ
นี่ในอัลติสครับ
สรุปสองคนสุดท้ายกดดันกว่าเดิม
เหลืออีกสองคนใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
พัตเตอร์ พัตเตอร์
พัตเตอรี่
พัตเตอรี่กับคุณปิ่น
ครับผม
แต่เดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนครับ นี่คุณเบิร์ตครับ อืม อืม อืมอืม
อืมฮึ
ได้แค่อืมไว้ครับ
อือฮึ
ผมก็จะอื้มอย่างนั้นอะชอบหรือไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
มันพูดไม่ได้ไง
มันพูดไม่ได้ไงครับ
อัดอั้นแล้วเดี๋ยว ทดสอบเสร็จเราสองคนไลฟ์ต่อถึงเที่ยงคืนนะ
นะฮะ
อัดอัดอั้นไงไม่ได้พูด
โอ้โห
ไม่ได้เหรอ
เราเราพูดยาวขนาดนั้นเลยเหรอพี่โอ๊ต
รอบแรกครับ รอบดูเส้นทางของแต่ละ station ครับ
ครับ
เนื่องจากทั้งสองคนจะไม่เคยขับใน station ฝั่งนี้มาก่อน เมื่อเช้านั้นสลับกันขับไปแล้ว
ถูกต้องครับ
ครับ ไอ้ที่เขาว่าลื่นน่ะลื่นจริงไหม เดี๋ยวก็รู้ครับ
อยากรู้ต้องลองฮะ
อืม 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 อึ๊บ
โอเค ตรงนี้
อื ม ปึ๊บปึ๊บ
อืม
อืม คันปาก
<laughs> คันแหละ <laughs>
ไม่เคยเจอ
การพากย์
การบรรยายที่ต้องห้ามพูดมาก่อนเลย
มัน มันอึดอัดนะ เวลาที่เราเห็นน่ะ
มันอยู่ในกฎกติกา
ใช่ครับ
และนี่เป็นการคัดตัวด้วย ฉะนั้นแล้วทุกคนจะต้องเท่าเทียมกัน
เชื่อผมสิ
เราเลยเราเลยไม่สามารถวิจารณ์หรือวิพากษ์ออกมาได้
ครับ ใช่ครับ
ว่าการขับในที่แต่ละคนแสดงออกมาให้เราเห็นอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดการเรียนรู้กับคนอื่นที่ยังไม่ได้ขับ
ถูกต้องครับผม
แต่เดี๋ยวสองคนสุดท้ายจะพูดให้หมดเลยคอยดูดิ
<laughs> เอาก็จบแล้วไง
อ่าใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวสองคนสุดท้ายพูดได้เอามาดู
อ่า
คู่นี้ก่อน
ครับผม
คุณเบิร์ตเริ่มเอาชัวร์กับ wet slalom ครับเนื่องจากรู้แล้วครับว่ามันลื่นกว่าที่คิดไว้เยอะมาก
ครับ อือหือ
ในขณะที่คุณเอครับ
ฮะ
กำลังเข้าสู่ lane change ครับ
อึ๊บ
หยอดครับหยอด
หยอดหยอด
หยอด หยอดในที่นี้คือค่อยๆลง
ค่อย
ค่อยๆเข้า แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีทั้งคู่ แต่จะดีพอที่จะเป็นหนึ่งในสามสิบคนที่ผ่านเข้ารอบหรือเปล่าต้องรอลุ้นผลอีกครั้งหนึ่งครับ
ๆต้องมาวัดกันอีกทีครับผม ตอนสองคนสุดท้ายอยู่ในรถนี่เขาไม่น่าได้ยินเราเนาะ
ไม่ได้ยินหรอก
เอาเลยไหม
เอ้ยยังสิ
<laughs> อ๋อ
ยังสิเพราะว่ายังมีอีกสองท่านรอขับอยู่ครับยังพูดอะไรไม่ได้ครับ
อ๋อยัง อ๋อ ไม่ไม่ไม่หลังอีกสองคนสองคนสุดท้ายขึ้นรถไปแล้วเอาเลยไหม
วนกลับเข้ามาที่หน้าตึกของ Live and Life ครับ
ครับ
ก็เสร็จไปเรียบร้อยนี่คุณเอครับลงรถมาแล้ว
ครับผม
ดูก็น่าจะพอใจกับผลงานครับ
ครับ
แล้วก็เข้ามาจอดอีกคันหนึ่งครับ อ่านี่คุณนี่คุณเบิร์ตครับ
คุณเบิร์ตครับผม